สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันหยุดนะคะของทุกๆคนนะคะ แล้วก็ของแนนด้วยนะคะแนนก็ตื่นมาก็ไม่เช้ามากนะคะ ก็อย่างแรกเลยก็คืออยากดูสวนอยากดูดอกไม้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ตื่นมาก็มารดน้ำต้นไม้ก่อนเลยค่ะ แล้วก็เดินดูนะคะทำให้เราหัวใจชุ่มชื่นตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ก็รดน้ำให้ตอนเช้าอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะแดดแรงนะคะ สงสารผัก แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ยก็จะมา ถอนผักบางส่วนออกนะคะ แล้วก็ถอนหญ้าแล้วก็ปลูกผักใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีธุระออกไปข้างนอกนะคะ ต้องไปซื้อของนะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อของเลยนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์นะคะ ผักก็กำลังสดชื่นนะคะ อีกแล้วนะคะแมลง นี่เพิ่งกัดไปสดๆร้อนๆน่าจะวันนี้แหละเนาะตอนเช้าไม่ก็เมื่อคืนนะคะ เนี่ยถั่วลันเตาเนนปลูกไม่เยอะนะคะ ปีนี้ แล้วก็ปลูกช้าด้วยเพราะเนนเคยปลูกเนนปลูกไปรอบนึงแต่มันไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็มาปลูกแล้วก็ยังไม่ได้ถอนหญ้ากะว่าวันนี้จะทำให้เสร็จนะคะ เดินมาดูแป๊บเดียวก็คือตายไปแล้ว แล้วก็เหลืออยู่กี่ต้นเอง2 4 6 6ต้นนะคะ ปลูกไปเยอะอยู่นะ แล้วก็มันก็คือโดนแมลงกัดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ถั่วแบบญี่ปุ่นนะคะคนปลูกผักนี่กว่าจะได้กินไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ ถ้าไม่ได้แบบใช้สารเคมีฆ่าหญ้าฆ่าแมลงอะไรเงี้ย ผักปลอดสารค่อนข้างต้องสู้รบปรบมือกับแมลงเยอะเหมือนกันนะคะ ผักปลังนะคะ ก็กำลังงามนะคะกำลังแตกยอด เดี๋ยวเด็ดก่อนดีกว่านะคะ เขาจะได้แตกยอดออกไปเยอะๆอวบดีมากเลยนะคะ ผักปังพันธุ์นี้นะคะ เขาก็จะแตกต่างจากผักปลังพันธุ์ที่แบบเป็นเครือยาวๆนะคะ อ่อนมากค่ะ อ่อนแล้วก็อวบดีมากๆเลย ผักอะไรอาเกียวก็จะชอบนะคะ ฉะนั้นนะแม่ก็จะมาหาเก็บผักไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยไปทำมื้อเช้านี่แหละนะคะ ตอนนี้ประมาณ7 โมง 7 โมงกว่าๆนะคะ แต่ว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ และแล้วก็ได้กินสักทีนะคะมาเด็ดไปก่อนเลยนะคะ ก่อนที่น้องลิงจะมานะคะ น้องลิงหรือพี่ลิง โอเค นี่ก็คือแตงกวาลูกแรกของปีนะคะ กำลังพอเหมาะนะคะ แล้วก็มีลูกเล็ก ลูกเล็กก็ติดมาหลายลูกแล้วนะคะ แปลกเหมือนกันนะคะ ทุกๆปีลิงจะไม่กินแตงกวานะคะ หรือว่าตอนนี้คือเขาหิว คือตอนนี้ผลผลิตของชาวบ้านก็ยังไม่ออกนะคะ แล้วก็เขาคงจะแบบมาขุดมาลื้อมาหาอะไรกินไปมั่วนะไปหมดเลยนะคะ ดอกลิลลี่นะคะ ดอกลิลลี่ป่านะคะ อันนี้มันมีอยู่2ต้นนะคะ คือสวยนะคะ อันนี้รีบมาถ่ายก่อนเลย เพราะว่าพอบานปุ๊บเนี่ย ก็จะมีเลียงผานะคะ เขาจะชอบดอกลิลลี่อะค่ะ พอเขาได้กลิ่นปุ๊บนี่เขาจะมากินนะคะ คือถ้าสมมติว่าตอนเช้าบานอย่างเงี้ย เลิกงานกลับมาหายแล้วนะคะ เลยต้องมาดูไว้ก่อน เพราะว่าวันก่อนเห็นมันแบบ เห็นมันเนี่ยขึ้นช่อดอกแบบนี้แล้วนะคะ ตุมๆแล้วอะ อีกไม่กี่วันคงจะบานนะคะ ดอกลิลลี่พันธุ์นี้เขาจะดอกใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ถ้าเลียงผาไม่มากินก่อนก็คงจะถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยมีอยู่2อันนะ มันก็จะ ผักมันไม่เยอะนะคะ แต่ก็ทำนี่แหละตามที่เรามีนะคะ คือความรู้สึกค่ะ ด้วยความที่ญี่ปุ่นมันมีหลายฤดูนะคะ แล้วก็คืออย่างเราจะได้กินผักที่เราปลูกเองแค่หน้านี้ใช่ไหมคะ เพราะ เราก็จะได้กินผักที่เราปลูกแค่ช่วงนี้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยแนนก็จะ ไม่ใช่แนนแค่คนเดียวนะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะรอฤดูกาลนี้นะคะ เพื่อจะได้กินผักฝีมือการปลูกของตัวเองนะคะ หรือว่าผักสดๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยเราก็อยู่อย่างทรมานนะคะ ไม่มีผักสดๆอะไรกิน คือแบบต้องซื้ออย่างเดียวนะคะ แล้วผักสดเนี่ยที่เราเด็ดมาจากต้นเลยเนี่ย ใหม่ๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างจะแบบ มันดีกว่าที่ซื้อมาค่ะทุกคน คือมันสดมากใช่ไหมคะ รสชาติอะไร แล้วก็เนื้อสัมผัสอะไรบางอันมันก็จะแบบแตกต่างกันนะคะ เราก็จะมีความสุขกับการได้ ลิ้มรสได้สัมผัสได้กลิ่นของความเป็น ของหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้กินแค่ฤดูร้อนเท่านั้นนะคะ ผักที่ปลูกเอง วันนี้มันก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือ นี่แหละ เอาผัก เอาพริกหยวกนะคะ แล้วก็ มะเขือนะคะ มาผัดใส่ อันนี้นะคะ เอาวุ้นเส้นลงไปต้มในน้ำก่อนนะคะ ให้เส้นสุก น้ำน้อยไป น้ำน้อยไปนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำก่อนสุกนะคะแนนก็จะใส่น้ำมันไป ด้านนี้นะคะ จริงๆไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าตอนที่เอา ผักลงไปผัดเนี่ย ถ้าไม่ใส่เลย แนนรู้สึกว่า คือมันจะออกมาไม่สวยอะค่ะ สีสันของผักอะค่ะ มันจะเป็นดำๆเนาะแต่ถ้ามันโดนน้ำมันเคลือบหน่อยนิดนึง มันจะรู้สึกว่าเขาจะสวยแล้วก็เงากว่านะคะ ก็อยากให้มันมีความน่ากินออกมาด้วยนะคะ แต่จริงๆก็ สำหรับคนที่รักสุขภาพก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ใส่ ปรุงรสที่ผงปรุงรสที่ไม่ใช่ผง เป็นซอสปรุงรสที่เขาใส่ที่เขามีให้ในซองนะคะ ใส่ลงไปเลย ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็สุกแล้วก็ ตักใส่จานได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือง่ายมากนะคะ ทำกับข้าวเสร็จนะคะ แต่ว่าลืมหุงข้าวนะคะ ก็พอดีมีข้าวที่ได้จากเหลือจากกล่องยังชีพนะคะ อันนี้เป็นชานะคะ เป็นมูงิชะนะคะ แต่ว่าเขาไม่มีคาเฟอีนนะคะ คือเด็กญี่ปุ่นเนี่ยก็จะดื่มตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะดื่มกันในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเยอะนะคะ ร้อนไหมลูก โอไฮโอโกไซมัสเรียง
おはようございます。
สวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีตอนเช้าครับ
กินข้าว กินข้าวเลย ดูนะว่าจะตักอะไรก่อนสลัดแน่ๆว่าแล้ว ข้าวญี่ปุ่นคือดีมากนะคะ คือแบบเขาจะมีความเหนียวหนึบเหมือน ให้ความรู้สึกเหมือนมีข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าผสม ด้วยกันนะคะ ผสมอยู่ด้วยกันนะคะ หนึบหนึบอร่อย ตอนแรกแนนคิดว่าแบบนี้มันไม่อร่อยพอเนี่ยค่ะ ได้มากินอันนี้ก็คือรู้สึกว่าเอ้ยมันอร่อย เกลี้ยงทุกจานนะคะ พอดีมากเลยค่ะ อาหารมื้อเช้านี้นะคะ นี่ก็เป็นหนังสือที่เรากำลังจะไปทิ้งวันนี้นะคะ ก็มีทั้งหนังสือการ์ตูนของพ่อ หนังสือเก่า แล้วก็หนังสือของอาเกียวนะคะ ที่แบบว่าหนังสือพวกแบบฝึกหัดอะไรเงี้ยค่ะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ แล้วก็พวกนิตยสาร พวกรถ พวกอะไรต่างๆ ที่ป๊าป๊าชอบอ่านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทิ้งกันนะคะวันนี้ ทิ้งหลายรอบแล้วยังไม่หมดสักทีนะคะ เดี๋ยวรอบนี้ไปก็จะเบาลงเยอะแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เต็มหลังรถพอดีนะคะ พอดีเลยค่ะ บรรทุกมาก <laughs> รถบรรทุกจริงๆนะคะ ก็ที่นั่งก็ยังเหลือได้สามที่นั่งนะ โอเคนะคะ โอ้ย ร้อนมาก ทำชามะนาวให้ ชามะนาวนี่เป็นชาไทยนะคะ ก็ทำในเครื่องชงกาแฟเลยนะคะ แล้วก็กินโซเมงนะคะ แบบญี่ปุ่น กิน อ๋อ วันนี้เป็นอุด้ง อุด้งนะคะ แล้วก็กินกับยามาอิโมะนะคะ ที่เป็นมัน ที่เป็นลื่นๆนะคะ แล้วก็ปลากระป๋อง แล้วก็มีปลาหมึกในตู้เย็นนิดหน่อยนะคะ ก็เลยเอามาย่าง ก็ได้มื้อเที่ยงแบบง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย เย็นแบบนี้นะคะ อากิโอมาลูกมา โกฮัง กินข้าวเร็ว ชามะนาว 大丈夫？美味しくない。 <laughs> 苦い。酸っぱい。甘くない。 <laughs> え、そうなの。ก็กินชาเย็นกับแม่นะคะ ชอบชาเย็น ชามะนาวไม่เอา ชาดำเย็นเหรอคะ ชาเย็นนะเนาะ ชานมเย็น ชาเย็น เย็นชา ไม่อยากทิ้งอีกแล้ว これ、この本はゴミから拾ってきたの？パパ、お手伝い。お手伝いลูก ที่ทิ้งขยะนะคะ สำหรับเอาไปรีไซเคิลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ใส่ขวดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้สำหรับคนที่จะสะสมแต้มนะคะ ได้รับเป็นแต้มนะคะ ไปซื้อของได้นะคะ 重いไหมลูก はい。で、お願いします。เยอะแบบนี้แล้ว นึกถึงพ่อขายขยะที่บ้านนะคะ <laughs> พวกเศษลัง พวกเศษอะไรที่บ้านนี่พ่อขายหมดนะคะ กระป๋องเบียร์อะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> เฮ้ย ปิดเลย โตแล้วช่วยแม่ได้หมดแล้ว แข็งแรงละ แรงก็มีเยอะ ช่วงนี้เขาก็จะมีแบบข้าวโพดต้มขายด้วยนะคะ นี่ ฝักละ 158 เยน อุ่นๆอยู่เลย กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็มีหัวหอมวางอยู่หน้าบ้าน แล้วก็มีข้อความเขียนไว้ด้วยนะคะ 玉ねぎ食べてくださいくださいませ <laughs> แต่ว่าคันจินั้นอ่านไม่ออก พอนั่งพักไปก็อยากออกมาที่สวนนะคะ มาทำสวนค่ะ ก็ทำได้แป๊บหนึ่งนะคะ ฝนก็รินนะคะ ก็กำลังจะได้เข้าไปในบ้านแล้วค่ะ แต่ว่าก็ทำได้เยอะอยู่นะคะ แป๊บเดียวก็จริง แต่ว่าก็ทำได้เกือบเสร็จเลยค่ะ ทั้งพรวนดินทั้งคลุมผ้ายางนะคะสำหรับกันหญ้าไม่ให้หญ้าขึ้นนะคะ เพราะว่าแนนไม่ค่อยมีเวลาถอนหญ้าก็เลยคลุมผ้าไปทั้งหมดเลยค่ะ สวนน้อยที่เต็มไปด้วยความรักนะคะ โอ้โห ช่อนี้คืองามมาก สีโดดเด่น สวยงามมากนะคะ ปีหน้าท่าทางจะเยอะกว่าเดิมนะคะทุกคน ยิ่ง FC ชมว่า โอ้โห สวยจังเลย ยิ่งแบบใจใหญ่ค่ะ ขยายเยอะๆเลยนะคะ ปีหน้า เอาเยอะกว่านี้ FC อย่าชมนะคะ ว่ามันสวยนะ เป็นปลูกเยอะกว่าเดิมนะ บอกเลย นี่นะคะ นี่เป็นถั่วญี่ปุ่นนะคะ ปลูกไปแล้วก็ตายไปแล้วแหละ แล้วก็นี้ถั่วลันเตานะคะ ปลูกแล้วแมลงกัดต้นมันตายนะคะ เหลือแค่นี้แหละ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ กับถั่วญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่ากินกันไม่หมดก็เสียดายนะคะ ก็ปลูกพอได้สนุกสนาน ได้ดูความเจริญเติบ การเจริญเติบโต <laughs> การเจริญเติบโตของผักนะคะ อะไรจะสวยขนาดนี้ดอกไม้นะคะ ทุกมุม เนี่ยฝนตกใส่แล้วก็ยิ่งจะงามนะคะ ผักดู มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็ ออกลูกเยอะแล้วนะคะ ออกลูกทุกต้นละ เอาหัวหอมมาให้นะคะ แล้วก็ขี่มาแวะนะคะ เมื่อกี้นี้ คุณลุงคุณป้าใจดีจริงๆนะคะ บ้านอยู่ใกล้กัน อ๋อ อันนี้ก็สี ทำไมปีนี้มันสีหมองๆ ทำไมมันไม่สดใส มันเหมือนสีออกหมองจังเลย เดี๋ยวเช็คดูชื่อก่อนนะคะ ชื่อว่าดอกอะคิเลียนะคะ มีหลายสีนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นสีชมพู เน่ไปดูจากแอป Google มานะคะทุกคน อันนี้คือแบบสะดวกแล้วก็ แนนดีใจมากเลยนะคะ เราสามารถรู้ชื่อดอกไม้ทุกอย่างได้แล้วนะคะ ตอนนี้ด้วยแอปแอปเดียวนะคะ มีความดีใจนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปขอบคุณเพื่อนที่แนะนำแอปให้แนน ได้ใช้นะคะ ออกมาตามแม่ แม่ไม่เข้าบ้าน วันนี้แนนขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ